1.1 นะครับเมื่อเรารู้ ที่มาของปัญหาแล้วนะครับ 1.1 นะครับ ความบาปนะครับโลกนี้นะครับถูกสาปเพราะความบาปเข้ามาไม่มีใครเลยที่ไม่มี ความทุกข์นะครับเนาะเมื่อมนุษย์คู่แรกนะครับทำบาปหมายถึงอาดัมกับเอวาพระเจ้าสาปเขาทั้งชายและ หญิงและแผ่นดินด้วยนะครับน้องในปฐมกาลบทที่3ข้อที่16ถึงข้อที่19ที่เราได้อ่านมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับน้องนะครับเราจะเป็นต้องรับผลพวงของบาปครับแม้ว่าพระเยซูจะทรงไถ่โทษบาปของเราแล้วเราอยู่ในโลกที่ถูกมารครอบครองพี่น้องครับโลกที่เราอยู่เนี่ยมารมันครอบครองอยู่ไม่ได้หมายความว่ามารมันสร้างโลกนะครับน้องพระเจ้าผลัก นะครับในห้องเรียนเราบอกว่ามี ทูตสวรรค์องค์หนึ่งใช่ไหมคิดกบฏ กับพระเจ้านะครับไปชักชวนทูตสวรรค์อีก1 ใน 3นั้นมาเป็นพรรคพวกแล้วก็ก่อการกบฏนะครับเกิดการจลาจลอยู่บนสวรรค์นะครับนะครับพระเจ้าก็ผลักทูตสวรรค์องค์นั้นตกลงมานะครับตกลงมาตอนนั้นยังไม่มีสร้างโลกนะครับพระเจ้าก็มาสร้างโลก ปั้น นู่นทำนี่ให้ต้นไม้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เอวาครับ ทำให้อาดัมกับเอวาเกิดขึ้นแล้ว ทูตสวรรค์องค์เนี่ย มันแค้นให้กับพระเจ้า มันเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมันคอยขัดขวางมันก็เข้ามาในโลกนะครับขัดขวางทุกอย่างนะครับคอยทำร้ายทุกอย่างนะครับ นะครับก็มีทูตนะครับมันไม่ได้เป็นคนผู้สร้างโลกแต่ มันครอบครองโลกคือครอบครองใจมนุษย์นั่นเองนะครับคือมันคอย ชักชวนให้มนุษย์ทุกคนนะครับเข้ามาเป็นพวกมันแล้วก็สนับสนุนให้มนุษย์ทำบาปนะครับซาตาน ครอบครอง โลกนี้อยู่แต่โลกนี้ไม่ใช่ของซาตานเป็นของพระเจ้า นะครับพี่น้องนะครับพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อที่33บอกว่าเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นชมยินดีและชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้วซาตานมาเพื่อทำลายชีวิตมนุษย์ จึงทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายยอห์นบทที่10ข้อที่10ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์นะครับ พระเยซูพระเจ้าพูดถึงมารซาตาน นะครับมันมาเพื่อจะทำลาย บางทีเราอาจจะไป นะครับ ขอ เรายังไม่รู้จักพระเจ้าเราไปขอนะครับชีวิตเก่าเรานะครับตัวเก่าเราเราขอกับใครครับเราขอกับมารขอกับภูตผีปีศาจมันอาจจะให้เรา แต่สิ่งที่มันจะเอาคืนชีวิตของเราคือชีวิตของเรา ครับเมื่อเราไปขอแล้วมันก็ให้ ซาตานก็มีฤทธิ์เดชนะครับพี่น้องนะครับซาตานก็สามารถที่จะให้นู่นให้นี่เราได้เช่นกันแต่สิ่งที่มันให้ซาตานให้นั้นนะครับ มันจะต้องหวังผลตอบแทนอย่างมหาศาลหมายถึงชีวิตของเรา นิรันดร์กาลมันจะทำให้เราตกนรกนิรันดร์กาลนะครับพี่น้องแต่พระเยซูพระเจ้า นะครับไม่ได้มาทำลายนะครับมาให้ชีวิตของเรานั้นครบบริบูรณ์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าโลกนี้ก็ทำให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีการงานที่ดีนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ถ้าเรายึดติดกับพระเจ้าปัญหานั้นจะรับการแก้ไขและโลกหน้าก็คือแผ่นดินสวรรค์นิรันดร์กาล เราจะไม่กลับมาโลกมนุษย์อีกแล้วนะครับเราจะอยู่บนสวรรค์นะครับนี่คือพระเยซูพระเจ้านะครับมานะครับไม่ได้มาลักและฆ่าไม่ได้มาทำลายมาทำให้ชีวิตเรานั้นครบบริบูรณ์ไม่เหมือนกับมารซาตานนะครับน้องนะครับเมื่อพี่น้องรู้ความจริงแบบนี้แล้วนะครับน้องพี่น้องรีบสลัดมารซาตานนั้นมันออกจากพี่น้องไปนะถ้ามันเข้ามายุ่งกับพี่น้องมากๆพี่น้องก็ตวาดมันไปไล่มันไปเลยนะครับพี่น้องนะครับเมื่อมนุษย์ทำบาปนะครับน้องสภาพที่สมบูรณ์ได้สูญเสียไปสภาพเสื่อมโทรมเข้ามาแทนที่ มนุษย์จึงมีความทุกข์และปัญหานะครับความทุกข์และปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับน้องความบาปได้ทำให้มนุษย์ถูกสาป หล่นจากสภาพที่สมบูรณ์สู่สภาพที่ไม่สมบูรณ์นะครับน้อง จากสภาพแห่งความบริสุทธิ์และนิรันดร์สู่ความไม่บริสุทธิ์และต้องตายนะครับเราในพระธรรมโรมบทที่3ข้อที่23และบทที่6ข้อที่20บอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายเป็นทาสของบาปความชอบธรรมก็ไม่ได้ ครอบครองท่าน หลายครั้งนะครับเรามีปัญหาและทนทุกข์เพราะตัวเองนะครับเพราะตัวเราเองนี่แหละทำบาปนะครับฆ่าคนนะครับพี่น้องที่นี่อาจจะไม่ได้ฆ่าคนแต่หลายครั้งนะครับหลายคนก็ฆ่าคนนะครับมันติดอยู่ในใจถึงเราจะไปรับ โทษที่มนุษย์ตั้งขึ้นมาก็คือไปติดคุกไปใช้เขาเรียกอะไร ไปใช้ผลของมันที่อยู่ในคุกในเรือนจำ แต่ในใจลึกๆเราก็ยังคิดถึงมันอยู่เราไม่สามารถที่จะสลัดได้เพราะ คนคนนั้นไม่มีพระเจ้า นะครับขโมยนะครับบางครั้งเราก็อาจจะไปหลงขโมยนะครับ คือขโมยทุกอย่างที่ไม่ใช่ของเราถ้าเราหยิบมาก็คือถือว่าเป็นขโมยหมดนะครับไม่สัตย์ซื่อนะครับอู้งานนะครับทำให้ขาดสันติสุขนะครับพี่น้องนะครับสิ่งที่เราพูดถึงนั้นไม่ดีทั้งนั้นนะครับน้องนะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อที่19นะครับถึงข้อที่21ยากอบบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่4นะครับ